สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ นี่จะให้ดูนะครับว่าเสาวรสหวานบรูไนครับ นี่ก็จริงๆซุ้มนี้เราก็ปลูกอย่างอื่นนะครับ ปลูกอ่าองุ่นนะครับ แต่ว่ามันเลื้อยมันไม่เป็นลูกนะครับก็เลยใส่อ่านี่เลยนะครับเสาวรสนะครับ ดูการติดลูกนะครับ ครับค่อนข้างที่จะดกนะครับ ราวตรงกลางค่อนข้างที่จะยุบลงมาเลย นะครับ ครับการติดลูก อันนี้ก็ไว้เป็นซุ้มนะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เสาวรสหวานบรูไนนะครับผม นี่ครับการติดลูกลักษณะนี้สวยมากครับ ห้อยลงมา อันนี้ก็คือเราปล่อยให้เลื้อยนะครับ ไปตาม ธรรมชาติของเขาครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มเข้าสีนะครับ ออกสีม่วง หวานบรูไนเนี่ยจะออกสีม่วง ก็เราสามารถที่จะมาเก็บ แล้วก็เอาไป เก็บเอาไว้แล้วจนใบมันเหี่ยวนะครับ เนี่ยครับองุ่นนะครับ เลื้อยนะครับเลื้อยขึ้นโครงนะครับ แต่ว่า มันต้องเข้าอยู่โรงเรือนปิดนะครับโซน ภาคใต้เนี่ยต้องควบคุม นะครับ เราก็ปลูกเอาไว้ให้มันเลื้อย ตอนนี้ก็เลื้อยรวมไว้กับเสาวรสหมดแล้ว เสาวรสก็ให้ผลผลิตนะครับองุ่น นะครับ มันก็ เลื้อยเต็มพื้นที่เหมือนกันนะครับ กิ่งก้าน นะครับ ปลูก อันนี้ปลูกไว้นะครับตำแหน่งที่ปลูก เสาวรสเนี่ย หาโคนก่อน นะครับมีประมาณ สองต้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพราะว่าผมปลูกไว้เสากลางนะนี่ครับเสากลางหนึ่งต้น นะครับ เสากลางก็เลื้อยขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้โคนตัวนี้ก็จะเป็นองุ่นนะครับ แล้วฝั่งนี้โคนก็จะเป็นองุ่น นะครับเดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งว่า องุ่นองุ่น เอาเหลือต้นเดียวแล้วนะครับ เสาวรสต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวก็ พุ่มค่อนข้างที่จะใหญ่ นี่เลยนะครับพุ่มใหญ่ เวลาการขยายพันธุ์เนี่ย นะครับ ถ้าให้พันธุ์ชัวร์นะครับ เราจะใช้นี่ครับยอดลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัด แล้วเอาไปควบแน่นนะครับ หรือบางคนก็ตอนนะครับ ตอนที่ปลายยอดนี่ครับทำเป็นตุ้มแล้วก็ตอนแล้วก็ไปปลูกนะครับ มันจะได้สายพันธุ์ที่ ชัวร์นะครับ แต่ถ้าเรากินลูกแล้วเราเอาเม็ดไปเพาะ มันก็จะมีโอกาสกลายนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบยอด ยอดลักษณะนี้นะครับ ตัด นะครับ แต่ช่วงนี้ อากาศค่อนข้างร้อนจัดนะครับ ก็จะมีผลต่ออัตราการติดนิดนึงนะครับ ควบคุมความชื้นให้ดีนะครับ นี่ครับ เสาวรสนะครับ ปลูก ต้นเดียวนะครับ ลูกเอ่อ น่าจะเป็นร้อยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นร้อยเพราะดูข้างล่างเนี่ยครับ นี่ข้างล่างก็เต็มไปหมดนะครับ ข้างล่างข้างบนนะครับ นี่นะครับ ปลูกไว้กินนะครับ ต้นเดียวก็พอได้กินนะครับผม เพราะว่ามีต้นเดียวนะครับ ตรงกลางนะครับ เพราะว่ามุมสี่มุมเนี่ยปลูกองุ่นนะครับ จริงๆอะผมปลูกสองต้นก็คือกลางทั้งสองฝั่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งน่าจะตายไป เหลือต้นเดียวนะครับ โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ เยอะแยะเลย โอเค ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ แล้วก็เพจปราชญ์แม่โจ้พันไม้สงขลาด้วยครับ สวัสดีครับ